นี่
โดนกินแล้วนะคะว่า
นี่ รับต่อไป
เปรี้ยวมาก
ลูกที่สองเร็ว
พี่เปรี้ยวมาก
ที่สอง
อืม
ไปเปรี้ยวเละ
ร้อน
ตายแล้ว ตายจริง ตาย ขอลองชิมอีกรอบหนึ่งได้นะคะ
นี่ปิด
อืม ติดฟัน มันก็ติดฟันแต่เพลินๆ โอเคค่ะ ทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าหวายไม่มีชีวิตรอดนะคะ ก็ยังไงเผื่อทุกคนแบบเห็นซีรีส์เรื่องนี้แล้วอยากลองทำกินกันดูก็ลองนะคะ สรุปสูตรไว้ให้ข้างล่าง
นี่ นี่ครับใส่เบกกิ้งโซดานะครับนะครับนะครับแล้วครับ คนไหนครับ โห น่ากินมาก
ไม่รูปลูก
ได้อ่ะดูดิไม่เห็นน้ำตาลเลยโอเคครับเทครับเชฟเทเทเร็ว
หนูไม่ถ่ายรูปเหรอ
เทเร็ว จะได้แล้วหนึ่งดีกว่า
ถูกไหมเนี่ยทำไมมันเหนืดเหนืดวะ
นี้ก็ได้อยู่นะ แบบนี้อ่ะ ก็ได้อยู่ แล้วเราจะเอาอะไรมาเกี่ยเอาอะไรมาป๊อป
โอ้ หมอมัว
อืมเอาไหมเนี่ย อันนี้เหรอแปะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำได้
ทำได้
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งๆเอา เอารูปหัวใจเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้
เฮ้ย ไม่เจ๋ง
โอ้นัดเก่งปะล่ะ
ว้า
นัดเก่งปะล่ะ
ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรกับนั้น เดี๋ยว
เอามาทำอีกรูปหนึ่ง
ไม่ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปให้แม่ดูเร็ว.